สวัสดีครับ
วันนี้แม่ย่าทำเมี่ยงตุรกีบอกให้อาริฟไปเอามากินกับกล้วย
แล้ว
นี่ค่ะไอ้เจ้าก้อนสีส้มๆเนี่ยมันทำมาจากอะไรกล้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันคล้ายกับข้าวมาก
แต่
รสชาติจะมีความมันๆ ออกเผ็ดออกเปรี้ยวนิดๆคนตุรกีจะเรียกว่าชิคโคปเต้นิยมนำมาห่อในแป้งแผ่นบางๆก็ใส่ผักสดผักดองลงไปตามชอบ
คน นิ แล้ว
ก่อนที่จะราดด้วยซอสทับทิมก็บีบเลมอนตามลงไปมาค่ะมาดูวิธีการห่อแบบชัดๆกัน
แล้ว มา
เริ่มจากนำชิคโคปเต้มาวางใส่ลงไปบนแผ่นแป้งก็บี้บี้บี้ให้เขาแบนๆแบบนี้จากนั้นก็ใส่แตงกวาดองลงไปสักสามชิ้น
แล้ว จาก
แผ่นแรกเนี่ยจะเป็นของกล้วยนะคะ ตามด้วยผักกาดแก้วฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆใส่ลงไปตามด้วยผักกาดหินกล้วยชอบมากเลยค่ะพันธุ์ของตุรกีน่ะกลิ่นเขาจะไม่แรงเท่าของไทยนะ
ฉีก ตาม หิน ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยผักชีเป็นอย่างสุดท้าย แผ่นของกล้วยเนี่ยก็คือใส่ผักแบบจุกมากบีบเลมอนลงไปให้ฉ่ำๆตบท้ายด้วยซอสทับทิม
บีบ ตบ
เทใส่ลงไปเยอะๆเลยจากนั้นก็ห่อได้เลยค่ะ
จาก
พับแป้งขึ้นมาด้านเดียวกันซอสไหล แล้วก็ม้วนม้วนม้วนเรียบร้อยค่ะเมี่ยงตุรกีอาหารว่างเรียกน้ำย่อยยอดฮิตของคนที่นี่ต่อไปก็จะเป็นส่วนของอารีฟก็จะทำขั้นตอนเดียวกันต่างแค่ตอนใส่ผักค่ะ
เรียบ อ่ะ ต่อ ต่าง
เพราะว่าอาริฟจะใส่แค่ผักกาดแก้วกับแตงกวาดองเท่านั้น คืออาริฟน่ะเขาจะกินผักได้ไม่ค่อยหลากหลายเหมือนกล้วยจากนั้นก็บีบเลมอน
อืม จาก
ตามด้วยซอสทับทิมบีบลงไปให้ฉ่ำๆจากนั้นก็ห่อให้เรียบร้อย
จาก
เสร็จแล้วจ้า
มาค่ะทุกคนอันนี้เมี่ยงตุรกีนะคะ
Çiğ köfte.
ชิคเตเมี่ยงตุรกีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมด้วยกันนะคะทุกคนมาค่ะ อ่ะโอเค อืม อืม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  อืมอร่อยมาก อร่อยจนต้องฟ้อนรำ
Really?
อืม ชิลลี่ทัวร์
Yes.
listen
Mm-hmm.
เผ็ดด้วยนะคะ ออกเผ็ดนิดนึง แม่ย่ารู้ใจทำเผ็ดด้วย อืมแม่ย่าทำสุดยอดมาก อืม ทุกคนมันจะแบบว่า เปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวมันต้องมันมันต้องเปรี้ยวนะ มันก็ มีนัวๆแล้วก็หวานมีความหวานจากน้ำทับทิม คือแบบเปรี้ยวหวาน และ มีความสดชื่นของผัก อร่อยมากบอกเลยอร่อยมาก กล้วยแบบอาริฟชอบกินมากนะคะ อืม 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 ใส่ผักกาดหินเข้าไปแบบ อร่อยมาก คือปกติอะเวลาเราไปซื้อจากที่ร้านน่ะ เขาจะไม่มีผักกาดหินให้เรานะคะ เนี่ยวันนี้ใส่อร่อยขึ้นนี่อร่อยขึ้นผักกาดหิน เนี่ย
Powder, powder your lips.
เนี่ย <laughs> เพราะว่าแม่ย่าแกทำแผ่นแป้งเองด้วยนะคะทุกคน แป้งติดลิป อืม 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 อืม
Good.
อืม แป้งตรงนี้เลย โอ้โห อาริฟกินหมดไวมากนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราทำแผ่นใหม่แล้วนะคะ บอกเลยว่า อาริฟชอบมากใช่ไหมอาริฟชอบมากใช่ไหม
I ชอบมาก
ชอบ çiğ köfte มากใช่ไหม
Yeah.
พี่กล้วยอ๋อ çiğ köfte
Big way.
อ่ะต้องเป็นพี่กล้วยอยู่แล้วใช่ไหม
Mm-hmm.
อืม อืม ทุกคนอร่อยมาก อุ้ยแม่ย่าทำอร่อยกว่าไปซื้อร้านอีกอะ
You want again, right?
อันนี้ cooking
Yes.
yummy more shop
Yes.
อันนี้ซุปเปอร์ ทำแม่ย่าดูอยู่นะคะ อันนี้ çok güzel อืม
Mm. You want again?
อืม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 
This?
yes
Okay, you can. I can this.
อันนี้ทำให้พี่กล้วยเหรอ
Mm-hmm.
ทำให้พี่กล้วยโอเค ก็เอาเหมือนเดิมผักกาดหิน Çok güzel baby why you don't want
I don't like.
อาริไม่ชอบผักกาดหินนะทุกคน เอ้ยอาริเป็นคนตุรกีจริงไหมเนี่ยงงมาก เอาผักกาดหินจากจุกเอาไปจุกเลยรอบนี้ แล้วก็อันนี้ใส่อันนี้ไปด้วยเหมือนเดิม same yes โอเค รู้ไป อืม อร่อยมากว่า
Yufka my mother cooking too.
น้ำซอสจะ อะไร เย่ยุบไก่ยอมาเตอร์ฮุกกิ้ง
Mm-hmm.
อันนี้ว่าแผ่นแป้ง
Çiğ köfte my mother cooking everything my mother. For you.
ไม่ไม่ อืม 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 ต้องเบิ้ลนะคะทุกคนต้องเบิ้ล อันเดียวไม่พอนะคะต้องเบิ้ลนะคะ คือวันนี้ วันนี้แม่ย่าทำแล้วก็บอกให้อาริฟไปเอานะคะทุกคนแต่ว่ากล้วยไม่ได้ไปด้วยอาริฟก็เลยเอากลับมากินที่บ้านเพราะว่ากล้วยต้องทำงาน ต้องตัดวิดีโอนี่แหละ เพราะว่าถ้าไปแล้วก็คือไปยาวอ่ะ แล้วก็ไปเมาส์มอยโน่นนี่นั่นอีกอ่ะเสียเวลา เดี๋ยวค่อยไปหาวันอื่น เพราะว่าเออวันนี้แม่ย่าแกทำแล้วแกก็เลยเออให้อาริฟไปเอาอาริฟก็เลยไปเอามา เอาเร็วเอาเร็วอาริฟ โอ้ อาริฟสองแผ่นเลยอ่ะ
Yes.
<coughs> อาริฟใส่ใช้แป้งสองแผ่นเลยอ่ะ โอ้ใหญ่มากค่ะทุกคน
ใหญ่มาก
นี่เอา
อืม
ไปบื้อฉันใช่ค่ะ
Sefer.
ใช่ป่ะ <laughs> ยัวรีแพ็คตัว แป้งตัว
Yes. อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ comment น่ารักน่ารัก Bye bye สวัสดีครับ
<laughs>